เปิดประสบการณ์ความบันเทิงที่สมบูรณ์แบบชัดเต็มตาเต็มอารมณ์ในงานสยามทีวี SONY FESTIVAL ลดสนั่นสุดคุ้มกระหึ่มทั้งวงการ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พี เอส ห้า ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว้าวสุด ส่งท้ายปี ลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบแปด เดือน พร้อมร่วมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี ลุ้นรับทีวีจอยักษ์ สี่สิบห้า เครื่อง มูลค่ากว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท ฟรี สัมผัสเทคโนโลยีภาพและเสียงที่สมบูรณ์แบบจาก Sony Sony BRAVIA จอยักษ์ เก้าสิบแปด นิ้ว Mini แอล อี ดี โฟร์ เค ชัดทุกพิกเซล สีสวยสดด้วย เอ็กซ์ อาร์ Clear Image เอ ไอ ดีไซน์สวย ปลุกความบันเทิงเหมือนยกโรงหนังไว้ที่บ้าน เพลิดเพลินกับเครื่องเล่น PlayStation เกม พี เอส ห้า God of War ราคาพิเศษลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Sony BRAVIA โอ แอล อี ดี ห้าสิบห้า นิ้ว สีดำลึกภาพคม สมจริง ดูหนังเล่นเกมมันเต็มสปีดพร้อมสินค้าจากโซนี่อีกเพียบของแถมจัดเต็ม ห้ามพลาดสยามทีวี SONY FESTIVAL วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่สยามทีวีทุกสาขาและสยามทีวี ดอท คอม ช็อปง่าย ส่งไวทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้
สายฟ้าแลบสยามทีวี